Smart Office ช่วยทำให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้น สะดวกสบายยิ่งขึ้น
ตอบโจทย์การทำงานแบบ Hybrid Workplace มากๆค่ะ
เพียงแค่ไม่กี่คลิกอะครับผมก็สามารถเข้าไปใช้งานตัวระบบ video conference ในห้องประชุมเนี่ยได้เลย
หน่วยงาน The Able by King Power นะคะ เป็นหน่วยงานน้องใหม่ที่อยู่ใน King Power Corporation นะคะ ทำหน้าที่รับผิดชอบในเรื่องของ Digital Technology Innovation ทั้งหมดขององค์กร จุดเริ่มต้นเลยได้รับโจทย์ว่าเป็นหนึ่งใน Dream Team ช่วยกันทำออฟฟิศ ก็เลยมีโอกาสได้ชวนคุณลิงนะ ซี อี โอ ของ Exzy นะคะ มาดูพื้นที่ด้วยกัน ก็คือเป็นพื้นที่โล่งเลยค่ะ หนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตร ส่วนที่ได้ทำด้วยกันก็จะมี Office Space ว่างๆเลย หนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตร ที่อาคารบางกอกไทยชั้นสอง อีกที่หนึ่งจะเป็น หกร้อย ตารางเมตร ที่สำนักงานใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นการ renovate ทำพื้นที่ให้เป็นเหมือน sandbox ของการทำงานของโลกยุคใหม่ เริ่มคิดเรื่องของระบบจองห้องประชุม ใช้ Meet in Touch ข้างหลังบ้านก็เป็นอะไรที่ง่ายดี เพราะว่าเราสามารถ set policy ได้เลย เราต้องมาเช็คอินล่วงหน้าก่อน สิบ นาทีนะ ถ้าไม่เช็คอินมันคายห้องนี้ให้คนอื่นไปเลยนะ เป็นเรื่อง time management เรื่องของความตรงต่อเวลาก็มีเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ตัดปัญหาเรื่องของห้องประชุมไม่พอ เพราะว่าระบบหลังบ้าน track ได้หมด ได้รับเสียงตอบรับดี Smart Locker ก็ตอบโจทย์ เราเป็นรูปแบบของ Hybrid เพราะนั้นเราก็ทำ Hot Seat ก็เลยชวน Exzy ว่าช่วยมาเขียนระบบเพิ่ม Customize based on สิ่งที่เราต้องการในพื้นที่หน้างาน ที่ตรงสำนักงานใหญ่ นอกเหนือจากระบบ Access ปกติที่พี่ก็ใช้ Exzy เหมือนกันนะคะพี่ก็ใช้เป็น เอ ไอ Camera เป็น Face Recognition นะคะ เพื่อที่จะต้อนรับว่าใครเดินเข้าพื้นที่บ้าง เพราะตรงนั้นถ้าเราไปดูมันก็จะเป็น Open Space เลย Smart Office ช่วยทำให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้น สะดวกสบายยิ่งขึ้น
ถ้าพูดถึงระบบ Smart Office ที่แบบชอบมากที่สุดน่าจะต้องเป็นระบบ Smart Meeting Room ก็จะใช้วิธีการจองผ่านระบบ เราสามารถที่จะเข้าไปดูในระบบ ดูวันและเวลาที่เราต้องการจอง ระบบก็จะแนะนำมาว่าห้องไหนที่ว่าง และเหมาะสมกับจำนวนผู้เข้าประชุมในช่วงเวลานั้นได้ คือมันง่ายแล้วก็สะดวกแบบเพียงแค่ไม่กี่วินาทีก็จองห้องประชุมเสร็จแล้วอะไรเงี้ยค่ะ มันตอบโจทย์การทำงานแบบ Hybrid Workplace มากๆค่ะ
ผมชอบระบบ video conference เนี่ยเป็นพิเศษเลยครับ เพราะว่าระบบมันทำให้การทำงานเป็นทีมของผมราบรื่น แล้วก็สะดวกมากยิ่งขึ้นด้วยทีมของผมทำงานแบบไฮบริดเวลาผมเข้ามาใช้ระบบตัว video conference นะครับ เพียงแค่ไม่กี่คลิกอะครับผมก็สามารถเข้าไปใช้งานตัวระบบ video conference ในห้องประชุมเนี่ยได้เลย แล้วก็ที่ดีก็คือว่ามีตัวกล้องที่ใช้ detect หน้าคนเวลาคนไหนเป็นผู้พูดนะครับ กล้องก็จะ pan ไปหาผู้พูดก็จะรู้ว่าใครอยู่ในห้องประชุมเนี่ยนั่งกันเยอะๆเนี่ยรู้ว่าคนไหนเนี่ยเป็นผู้พูดบ้าง โดยรวมก็สะดวกสบายมากเลยครับ
Exzy ตอบโจทย์เป็น all in one มีหลายๆ solution ที่ serve need user นะคะ คิดว่าในเรื่องของการ support ด้วย สอบถามหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าไว ต้องขอบคุณทาง Exzy นะคะ ทีมงานทุกคนนะ ที่ช่วยทำ Smart Office ให้สำเร็จนะคะ พี่ไม่ได้ชื่นชม Exzy จากความเป็น Exzy นะ แต่พี่ชื่นชมจากประสบการณ์ของพี่ที่มีต่อ Exzy แล้วก็ Data ต่างๆที่อยู่หลังบ้านว่า เอ้ย มันตอบโจทย์มันก็ใช้งานได้จริง เราก็เป็น the right partner ซึ่งกันและกันนะคะ ก็อาจจะมี space อื่นในบริษัทที่ก็ยังชวน Exzy มาทำต่อค่ะ